ฉันไอ้เชี่ยกูเพิ่งกูเพิ่งถ่ายพวกเป็นคนหย่อนระเบิดใครหย่อนระเบิด
กำลังเก็บหินอยู่
บิน
เอา
เปิด
ไปเลย
มามามาเดี๋ยวเราเอาจริงแล้ว
ไปติดเอา
หยุดหยุดระเบิดได้แล้ว
กระโดดกระลองลองดูอันนี้อีกอีกอันหนึ่ง
อะไรไหนไหน
ลองกระโดดลงมาก่อนกระโดดออกมาก่อนอ่ะของแถม
เฮ้ย ออกไปแต่ขอบฟ้า อะไรมันลอยขึ้นบนฟ้าได้เฮ้ยอะไรมันลอยขึ้นบนฟ้าล่ะเฮ้ยเกลียดนั่นอะไรลอยขึ้นบน
นะอะไรวะ
ไปแล้วมันลอยขึ้นไปแล้วมันลอยขึ้นไปแล้ว
ฟ้าล่ะไปแล้ว ลอยไปแล้ว อะไรลอยบนฟ้าน่ะได้เห็นไหมนะผมนึกไอ้ไฟไม่บังก็เป็นไฟมันบังอ่ะไอ้ชิ้นนี้ก็บังมึง
ไหนวะ ไม่เห็น ไม่เห็น
เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้แม่งลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว
ไม่เห็น
เออใครไม่รู้มันใส่อะไรบางอย่างแล้วมันก็ลอยขึ้นฟ้าแบบลอยไม่หยุดเลยอะ
หมุนติ้วๆอย่างเงี้ยขึ้นเลย
ไม่เห็นอ่ะ
เราดูในไลฟ์ก็ได้เดี๋ยวเราจบคลิปเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บให้เขาดูไลฟ์มันลอยไปเรื่อยๆเลย สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ
การต่อ กระโดดเอาเอา
ทำอะไรนะฟุกกี้
เอาชนะกี่รอบดีกระโดดเอาชนะกี่รอบ
ทำหอกยาวแล้วก็ตัดไม้
เอาชนะกี่รอบดีพี่หมีว่าไงชนะกี่รอบดี
เอาชนะ
นั่น
อะไร
ชนะชนะ
อะไรอะไร
สองสองครั้ง
ระวังโดนคนป่านะโดนคน
สามครั้ง
อุ้ยคน
ป่าสุย
คนป่าไม่น่ากลัว
อุ้ยเมื่อเจอกับฟุกกี้
มีมีมีสามชีวิต
ที่ระดับระดับการ
หรือว่ามีชีวิตเดียวชีวิตเดียวอะไรก็ได้ปะชีวิตเดียวชนะสามครั้ง
นี่ไงฟุกกี้มีเชือกเยอะแยะเลย
ไหวไหว
เก็บอะไรเก็บอะไร
มามามาชีวิตเดียวชนะ ชนะสามครั้งจัดไป
เต็มแล้วเต็มแล้วเชือกเต็มแล้วคุณมาเก็บเลยเนี่ยเนี่ยต้นต้นตรงเนี้ยเนี่ยต้นหน้าผมเนี่ย
อ่ะไปหนึ่ง เดี๋ยวหาหินใหญ่ไปหนึ่ง
โอ้โหแล้วด่านมืดซะด้วย
คุณทำอะไรคุณจะทำอะไรกับหินใหญ่
กลัวจะไม่ตึงกลัวจะไม่ตึง
หินมันอยู่ดีของมัน
เอาขวานใหญ่ไอ้ขวานใหญ่ทำขวานใหญ่ได้
โอ้โหด่านโคตรมืดอ่ะ ไอ้เชี่ยไม่เห็นเชี่ย
คุณจะทำ
กระดานมืดด้วย
อะไรเลยอ่ะ
มันทำไม
โอ้โห
เราต้องเอาคำว่า
มา
คืออะไรอ่ะ
เป็นอาวุธสำรอง
ดูไม่ออกอะมันคืออะไรอะ
มันเอ่อมันเป็นโหมดที่ผมเลือกโหมดความมืดมาแต่ว่าด่านด่านมันก็มืดเหมือนกันเด้งมืดคูณสอง
แล้วเกมมันให้มึงทำอะไร
อ่ะหลบไปเลยพี่หลบ
อ๋อหลบ
อ่ะหลบแล้วก็แล้วแล้วแล้วผมต้องเก็บเกรดข้างล่างให้ครบถ้าเกิดผมเก็บเกรดครบสี่ผมสามารถเสกบอสไปตีไปไปตีเกรดได้
ฮ่อฮ่อฮ่อ
อ่า
เฮ้ย เจองู
เฮ้ย
เอาเลยดิเอามัน
เอามา
เอ้ย ไม่ตายด้วย
เอาตูดมันเอาตูดมัน
เกรดจะใช้ spell card ของเกรดปะไม่ใช้ spell card เหรอ
ก็นี่ไง
ขอใช้ spell card เฮ้ย
ไปเลย
อุ้ยอุ้ยไอสัตว์เอ้ย
ชนะชนะหนึ่งฮิต
ไอสัตว์เอ้ย
ตายเรียบร้อยงูเสร็จผมแล้วพุกกี้
มา รอบสอง
อ่ะฮะ
ผมคือลี่ผู้ฆ่างูเกาเงากู
หินอยู่ไหนดีกว่า
แต่โดนไม่มีทางชนะฉันหรอก
อืม
สร้างธนูอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไว้แล้วแป๊กแป๊กแป๊ก
แต่อัวไม่มีขนไก่
ขออัญเชิญบอสคืน แต่เราคุณบอสจะได้หรอเกต
ไอ้บอสว่ากูมองไม่เห็นบอสเลย
เรียบร้อย จริงๆผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ผมใช้แต่สัตยาน เฮ้ย
หินใหญ่อยู่ไหน
หาแหล่งน้ำก่อน
หนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้วหนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้ว
เดี๋ยวผมหาแม่น้ำก่อน กำลังหาแม่น้ำ
เฮ้ยเกตเอ้ย อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
นี่ผมเดินมาระหว่างระหว่าง W กับ S นี่ผมอยู่ รู้ตกตกเหนือหรือว่าตกใต้เอ๊ะ เฉียงเหนือหรือว่าตกวะ
ไม่มีแผนที่นี่หว่า
โอ้ย
ที่ฝ่ายแล้วแพ้เลย
ภาพมันกาก มองไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเกตเกตเอ้ย หลบได้หลบได้ไม่ได้เดือด
เจอคนป่า
ขอคืนว่า
อ้าวเหรอ เออตรงผม
เจอคนป่าคนหนึ่ง
ฆ่าเลยก็ได้ตรงผมเจอแม่น้ำอ่ะมีอาหารอะไรเต็มเลย คุณอยู่ทิศอะไรอ่ะ
กำลังอยู่ สี่ เอ้ยตายไปดิน้อง
ใช่ไหม
ตายละ นอนอะไรกันมาได้วะ
งั้นคุณมาหา แล้วคุณมาหาเลยก็ได้ผมอยู่
ตอนนี้โฟกัสหลบอย่างเดียวเว้ยโฟกัสต่อสู้เลย
สี่สิบแปด W ยี่สิบ S คุณไอ้นั่นเลย
เฮ้ยหยุดแล้วก็เฮ้ยหยุดกดจะดี
มา มาเจอแม่น้ำอ่ะเดี๋ยวจะได้มีอาหารกินเลย
อ้าว
โอ๊ย
อ้าวโดน
แม่งโดนเอง อือฮึ
เราที่สี่แล้ว
แม่งมองไม่เห็น มองไม่เห็นโว้ย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู้อีกรอบนึงก็ได้ปะเผื่อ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 จะกอเสมอกัน
อือ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นแบบเดิมเดี๋ยวเออเดี๋ยวเอาความมืดออกเล่นแบบปกติ
ไม่ได้อยู่ไหนนะ
เออสี่สิบแปดสี่สิบแปด W ครับยี่สิบ S
แต่ปัญหาคือมองไม่เห็นนี่แหละ
สิบแปดยี่สิบเอ็ด
ใช่
เดินเดินมาระหว่าง S กับ W อะครับเดี๋ยวก็เจอ
โอ้โห ที่เราท้าย
รอบตัดสิน
เราตัดสินละ
เฮ้ยมีปูด้วย
ได้ยินเสียงน้ำแล้ว
ปู ปูนาขาเกสมุลุกุตุย ว่าคุณคุกกี้คงมีหอกนะเพราะว่าปูมีหลายตัวเลย
อ้าว เอา เกีย
ที่หออยู่หนึ่ง
ไม่เห็น <chuckles>
อ่างั้นคุณเอาปลาใส่ปูเลย
โผล่มาพอดี
ไม่มีหอกอ่ะ ไม่มีอันยาวผมจะสร้างอย่างอื่นอยู่
เออ
แม่ง
เฮ้ย
จะสร้างขวาน
กำลัง
พิมพ์ไว้เลย
เราไปหา
ไม่ แม่งแพ้ฉันแพ้
หนึ่ง
ฉันแพ้ในที่แบบมืด ๆ ว่ะ
อ่าหนึ่งศูนย์โอเคมามาเล่นปกติมา ตับแตกตับแตก
แม่งฉันแพ้ในที่แบบมืด ๆ ว่ะ
มารอแล้วนะ
เอออยู่ไหนวะ
กำลังกำลังเรืองแสงอยู่
อยู่นู่น ที่ หรือนี่
อยู่สีฟ้าอยู่สีฟ้า อยู่แถวตรงประตูศาลเจ้าอ่ะ
วัดกัดขา
อือฮึ แว้ กระโดด
โกรธมาแต่ไกลเลยอ่ะ
นี่
เกลียดไปไปไปโกรธใครมา
สรุปได้อีเตอร์หินเฉยเลยกู
ไอ้ระดับวิสัยทัศน์แบบ มันยากจริง ๆ นั่นแหละ มองไม่เห็น
หลบตา การต่อสู้ที่ช่างยาวนานด้วยนะ
ว่าฉันน่าจะแพ้ทางจริง ๆ อะ เดี๋ยวฉันจะแพ้ทาง วิ แบบมองไม่เห็นวิสัยทัศน์จริง ๆ นะครับ
เจอผมยังคุณฟุกกี้
อยู่ สี่เจ็ดยี่สิบเอ็ดแล้ว
ขอส่งตรงกลุ่มเฟซ
สี่เจ็ดยี่สิบเอ็ดหรอ เดินไปตรงไหนสี่เจ็ดยี่สิบเอ็ด
โอเค
นี่ถึงสี่แปดแล้ว
อ๋อคุณ
พร้อมยัง
อืม
ถึงสี่แปด
มา
แปดยี่สิบ
แล้วเดี๋ยวกัน
ด่าสว่างแล้ววะ
แปดยี่สิบใช่บอ
ตอนนี้อยู่สี่แปดยี่สิบเอ็ด
แปด
โอ้โดนมดกัดอีกแล้ว
คุณอยู่ตรง
เนี่ยเจอแล้ว ได้เห็นน้ำผึ้งไอ้พวกผึ้งไหม
อ่า เอาผมกล้าครับพี่ผมไม่เห็นนะ เดินผ่านมายังไม่โดนเลย แต่โดนนะ
นี่นะมีดแม่งเกิดอย่างเงี้ยมีดอ่ะ
<chuckles>
ไม่ค่อยนะ
ดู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 มีดดิดูมีดมันเกิดดิ
เราจะมีปูกินเลยนะเว้ยคุณฟุกกี้
เอ้ยเนี่ยเนี่ย
ปูปูปูนี่นี่เจออีกตัวหนึ่งด้วยเจออีกตัวหนึ่ง
ถ้าไปทางนี้เอ้ยทางนู้นอ่ะ
ร้อยได้ปู
ได้แล้ว
เฮ้ย มีหายอ๋อนี่ได้ขึ้นละ
นี่ไปทางนี้เนี่ยทางนี้จะเจอบ้าน
อ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบได้หลบได้
มีอาหารกินไหมนะคุณฟุกกี้
มี เนื้อเดี๋ยว
แล้วคนป่านะ
เนื้อคนป่าทิ้งไปแล้ว
ยังไงเจอหินแล้วก้อนใหญ่ แต่คุณฟุกกี้คุณไปไหนแล้ว
มาเก็บรังนก
ไอ้ฉันคือไม่เห็นฉันฉันก็นึกว่าไอ้เอฟเฟกต์ของด่านไอ้สีแดงอ่ะ
อ๋อขึ้นตรง
ยังไง
โอ้ยไม่เห็น
อยู่ตรงผมเอ้ย
เห็นว่าดอกไม้ข้างหลังอะดอกไม้ข้างหลังด่าน
หินใหญ่อยู่ตรงผมสองก้อนเลย
มัน มันกลมกลืนไง
อยู่สี่แปดเก้าอ่ะ
เออมันกลมกลืนอ่ะกลมกลืนกับกระสุนอ่ะ
อยู่สี่แปด
เดี๋ยวไปอยู่ที่บ้านนึงเดี๋ยวบ้านละ
บ้านแล้วอยู่ไวไปบ้านอ่ะ
บ้าน บ้านริมน้ำ
โอ้โห
อ๋อทิศไหนครับทิศไหน
อุ้ยล้างทัน
ดิวหรือเอ็ก
ล้างออกล้างออก
ห้าเอ็ดยี่สิบ ไม่ถึงขึ้นเป็นลำบาก ปกติใส่ก่อนแล้วมันไม่โดนมดกัดอะพอโดนมดกัดแล้วน่ารำคาญจัดเลย
ไม่ปลาไม่โดน ผมกำลังเดินไป
เอา
อา
ปูเต็มเลย
อ้าวด้านบนอีก
เอาแล้วสกอร์เท่ากันอีกแล้วสกอร์เท่ากันอีกแล้ว
อ๋อเนี่ยผมมาถึงบ้านริมน้ำแล้ว นะคุณฟุกี้แต่เราต้องดูก่อนว่ามีไอไอเย็ดเคไหม
ระวังระวังระวังหยุด
เจ็ดเค
โอ้เนี่ยบ้านเก่าเราคุณฟุกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสกบอสเลยเหรอ
โอ้แม่เจ้าบ้านเก่าพวกเรา คุณทำอะไรฟุกี้คุณรู้ไหมตรงนั้นมีเป็นญาติตั้งเยอะคุณไปตรงนู้นอ่ะ ไปขอบตรงนู้นอ่ะแล้วมันจะมีปลาปลาคอมพิวเตอร์อ่ะมันจะง่ายมันจะล่าง่ายกว่า
นะ นี่ได้ละ
เอา
โดนตัวเองโดนของตัวเอง
นี่นี่นี่คุณฟุกี้ตามผมมาเดี๋ยวผมพาไปหากองปลาอร่อยอร่อยนี่ตามมาตามมาตามมา
ได้ปลาปลาปิรันยาตัวหนึ่ง
สุดนู่นมันจะมีกองปลาแบบธรรมดาอยู่ล่ากินได้สบาย
ไปมาเดี๋ยวทำของเพิ่มให้
เกมเกมแนว bullet hell ผ่านดงกระสุนมหามหากาพย์ดงกระสุน
นี่มาก่อนนี่คุณฟุกี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู
ไม่เคยเห็นเกมยาเลย
ไอดีบาบูเลตเนี่ยหนู
ไอ้พอบุรุษ
เอ้ย กินเนี่ย
อันนี้พอบุรุษดึงดึงดึง
ไอดีบาบูเลตไอดีบาบูเลต
พอบุรุษ
นี่ไงคุณฟุกี้นี่ไงนี่ไง ปลาตกเอ็กเต็มเลยนี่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 คุณมาลองเลี้ยงผมดีกว่า
เก็บเลยเก็บเลย
อุ้ยเกตเราอยากส่ง
นี่
เนี่ยนะปลาใหญ่ๆนะที่ผมที่ผมบอกทำอาหารให้พวกคุณได้บ่อยๆกันเนี่ยตรงนี้เลย
กระสุนมาหากันดิ เอาคืนเออเออ
รีรีเก็บมาเลย
มีประมาณสิบกว่าตัว
เอ้ย
เดี๋ยว
ได้ตรงนี้เดี๋ยวก็ออกลูกใหม่
เอาคืนไป
ไปทำกองไฟฮะ
แล้วก็ตรงนี้มีไอ้เย็ดเคด้วยนะฝั่งนี้เดินไปฝั่งนี้คุณเจอเย็ดเคแน่ๆเจอแล้วตัวหนึ่ง
ไอ้เจ็ดเท่
เอ้ยทำไมเขาเงียบใส่ผมกันนะ
โอ้ย เยอะเกิน เยอะเกินเยอะเกิน
กี้ไม่มาตรงผมหรอตรงผมมีปลาตั้งเยอะนะปลากินได้สบาย
ทำเนี่ยเอ่อกองไฟ
กี้ช่วยด้วยเย็ดเคเย็ดเค
เกตเกตแหลกเกตแหลกเกตจะแหลกเกตจะแหลกจะค้าง
ไหนวะน่ะ
ผมด้วยผมโดนเย็ดเค เย็ดเคมันจะกินผม วิ่งมาจากนู่นนั่นน่ะ อ่ะ บอลเจ้าพ่อ โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อยของฉัน ไอ้โย no มันขู่ผมแล้ว
โอ้ไม่กระตุกพอดี
เกตกระตุก
ไปทำของก่อนว่า
เมื่อกี้เกตค้างบ่อยมากนะเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้กระตุก
ไม่ตาย
ฉันกด skill นะพวกเกตค้างเลย
ที่น่าจดจำ
เตรียมเงินไว้อย่างอัปเกรดคอมได้ได้เงินกี่บาท
เนี่ยนะ ได้เนี่ยได้เนี่ยเลย
ยังยังไม่กระตุก
นี่เลยเนี่ยนะพุกกี้เนี่ยคุณคุณเอาหอกมาปาใส่ปลาพวกนี้คุณเราได้อิ่มแล้วเดี๋ยวเรามีเนื้อซีแมนด้วย
อุ้ย ไอ้เชี่ย
ทำกองไฟ
ขนุนยังไม่รับตอบเลย
เออไม่เอ้ย
อาขนุน
กูโดน
หนึ่งหนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่งแล้วเท่ากันไปพอแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่งเสมอ
นี่เราอิ่มเลยนะเนี่ย
สกอร์ที่เราเล่นตอนนี้ก็คือเสมอ
ขนุนอีกรอบดิรอบสุดท้ายตัดสินอะ รอบสุดท้าย
ซ้ายด้วย
<chuckles> มาใครได้ใครได้สองคะแนนต่อคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ
กี้คุณเตรียมนี่เลยคุณคุณเตรียมกองไฟเลยก็ได้ เราจะย่างเนื้อวักเคกัน
โอเคเลย แป๊บนึงนะสักครู่
<chuckles>
อืม
ไอ้สัส
<chuckles> เอากล่องทับหัวขนุนซะเลย <chuckles>
อี อี เฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ยฝั่งนั้นฝั่งนั้นน่ะเขาเฮ้ยเสร็จยังน่ะฝั่งนี้แม่งเอาชีวิตรอดอยู่เนี่ย
คือ
เกิดกันเลยไปแล้วไปกันเลยรอบสุดท้ายของเรา
แล้ว
ทำหลังคากัน
เออ เดี๋ยวนะเราต้องกดดูตัวละครมาเลย
ไม่ใช่ อันนี้ฟูลมูนใช่
กันเร็ว
Target lock <laughs> target lock
ๆ
โอ้ย
โอ้ยเจ็ดแม่
โอ้ยร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้วโอ้ยร้อนร้อน
อะไรเดี๋ยวบ้านพังนะ
ก็เป็นนะ quest quest แล้ว
อืม
quest แล้ว
quest ก็ลองเช็คไปสิ quest เสร็จแล้ว
ที่ไอ้ขวานใหญ่มันใช้อะไรบ้างนะคุกกี้
ไม่มี quest แล้ว quest โล่งเลย
ไม้ยาวหินใหญ่แล้วก็เชือก
ไม้ยาวหินยาวแล้วก็
คิดฟัง
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่หนึ่ง
เฮ้ย
มา
มามามาเข้าใหม่
ไงมีไม้ยาวแล้ว
หนึ่งชีวิต แต่เดินห้ามเอาอันนั้นมานะ
ไม้ยาว ใหญ่ เชือก นี่ไงได้แล้ว
เพิ่มพลังงาน ระเบิดไม่ต้องใช้เลยระเบิดไปเราจะไม่ใช้ระเบิดกัน
เออ
ลบ
ด้วย
แรงล่ะ
ลบลบลบ
แรงล่ะ
แรงจัดไป
โอ้แดกแดกแดกโคตรเยอะ
อ่ะ
เยอะแล้ว แต่ไม่นาน
แรงโอเคนี่แหละ อืม รอบสุดท้ายของเรา
โอ้โหด่าน ด่านนี้โคตรสว่าง
โอ้โห อืม
แบบคือมองทางซ้ายทางขวารู้เลยว่าใครใครใช้คีย์บอร์ดได้ใครใช้จอยเล่น
อัน ที่ได้แผลแล้ว เอาสิ่งไม้ยาว
รักกว่า
เอ้า
ฮะฮะถ้ามองไม่เห็น
ฮะ เอาแล้วเอาแล้วด่าด่าทำพิษด่าทำพิษด่าทำพิษ
มันมอง
ด่าทำพิษ โจเชียร์ใครโจใครจะชนะ โจเงียบโจก็ว่าโจไปเรื่องเออทางสองฝ่าย
เพื่อ
เราดันเราดันมีคนเชียร์ เฮ้ย
โอ้ ที่ครับ
เอาปิงเรียบร้อย
รำคาญมีเกตเว้ยมันมันเกิดด้านข้างไงมันไม่เกิดด้านบนอ่ะ
ไง เส้นใยเต็มเลย
อืม
นานๆทีมันเกิดด้านบนอ่ะ
โอ้ยไม่มองไม่เห็นเว้ย skill กิวมันก็อันนั้นไม่เนียนกับฉาก
อุ้ยโอ้โหกระลูกกระสุนเนี่ยไปกับฉากจริง
เนียนกับฉากจริง
มันมีกระสุนลูกหนึ่งอ่ะแบบสีอ่ะถ้าตาบอดสีก็คือแบบเรียบร้อยแล้วอ่ะ แค่มองไม่เห็นอ่ะเกดดูดิเห็นปะ นั่นนั่นนั่นรอแล้วอ่ะ
ๆอืม เนียนจริงๆนะ
อืมอืม
อีอีขนุน <chuckles>
ไอ้ชื่อเหี้ยวะ
เราจะได้สามดาวแล้วก็ชนะแล้วนะขนุน
เออพี่หลุดแม่งอ่อนแอว่ะ
เฮ้ย รอก่อนเถอะ
ฉันปรับตาม
เรายึดฐานที่มันตรงนี้เลยเหรอคุณคุกกี้
ฉากได้แล้วขนุน
ฐานที่นี่เป็นฐานที่มันแล้วเหรอ
แล้ว ที่นี่มันอุดมสมบูรณ์สุดละ
ที่เราหาได้
เออ
เพราะอีกฝั่งหนึ่งมีบ้านคนป่าอย่าลืมนะคุณฟุกกี้อีกฝั่งหนึ่งอ่ะป่าป่าไม่ไผ่อย่าลืม
เดี๋ยวค่อยไปล่าเดี๋ยวค่อยไปล่า
เดี๋ยวเราเต็มพร้อมกัน ผมโดนปิงดูด โอ้ no คุณฟุกกี้ปิงดูดไข่ผม อยู่ตรงต้นโตเลย
ดูดไข่มันคืนเลยดูดไข่มันคืน
เฮ้ยผมมันไม่มีใครดิมันมีแต่มันมีแต่หางอะดิเดี๋ยวให้พี่หมีดูดเอา
<chuckles>
ฮะ
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นไอ้สัส
ขนุน ชนะแล้วอีอี
ไอ้ไม่ได
นี่
้
เนื้อเคแมน เนื้อเคแมนจมไปกับกองถ่านนะกินไปก่อนนะเคแมนคุกถ่าน
ขนุนสรุปคือ สรุปคือได้หนึ่งสองจ้า
อย่าร้อนร้อนดักกว่าเดิมเลยร้อนโอ้ยร้อน
คุณกี้คุณคุณมาเอาอาหารมาเดี๋ยวผมจะปลูกไอ้นี่เดี๋ยว
เฮ้ยร้อน ร้อนแล้วร้อนแล้ว
การต่อสู้จบ
แอดมินแอดมินกูขอค้อนหน่อยกูขอค้อนเวงหน่อยแอดมิน
การต่อสู้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ
แอดมินอยู่ไหนกูเห็นแอดมิน on อยู่เฮ้ยแอดมิน
เฮ้ยผมทิ้งอะไรนะคุณปุกกี้เดี๋ยวผมจะทำแปลงปลูกผักก่อน
การต่อสู้จบลงแค่
ทำได้ปะวะ
แอดมินแอดมินแอดมิน
นี้นะครับท่านผู้ชม
กูอยาก
เหมือนจะทำไม่ได้ปะ
แอดมิน
เหมือนยังทำไม่ได้คุณปุกกี้
ถึงน่า ผมรู้สึกน่าเกลียดยังไงก็ไม่รู้
อ่ะ
ปลูกผัก
<chuckles>
เฮ้ยมาอยู่มาคุยกับแอดมินแล้วแอดมินแอดมิน
มันต้องใช้เวลา
อ๋อนี่ไงทำได้
ต้องไปหา
เอ่อ เดี๋ยวผมทำอันใหญ่ก่อน เอ่อ
อยาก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 เล่นกับแอดมินอ่ะ
<chuckles>
อยากเล่นกับแอดมิน
ไอ้มีพาไปตก
ฮะ แอดมินเกรียนแอดมินเกรียนคืน
แอดมิน แอดมินใช้คำสั่งแบบสุดยอดเลย
แอดแอดมินบอกกูโดนเกรียนกูโดนเกรียน
การต่อสู้จบลงแค่นี้
ทำมันใหญ่ก่อน
นะครับท่านผู้ชมที่เคารพ <chuckles>
เอาไม่ดีหรอมา
มาขนุนการต่อสู้จบแล้วยอมรับความพ่ายแพ้ซะ <chuckles>
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
หนึ่งหนึ่งสองจ้า
ต้องเป็นตัวละครแอดมินมันคือมันไม่อยู่ในนี้นี่ตัวละครที่แอดมินใช้อ่ะ
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
เชี่ยแอดมินแอดมินเป็น ยู เอฟ โอ จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร
<chuckles> น้องน้องชื่ออะไรนะ ยู เอฟ โอ เนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้ ชื่ออะไรวะ เปิดวิกินี้
เออ
ไปไปปิดคลิปก่อนไปปิดคลิปก่อน
ขนุนขนุนกล่าวปิดคลิปดิ
คลิปปิดคลิปกล่าวทำไมไม่ต้อง